สวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับในสอนนุอีสานยุคใหม่ครับพี่น้องอ้นเปิดคลิปก่อนครับพี่น้องครับด้านนี้ฝนมาเลยเห็นว่านี่มาแล้วอีกครับอีกบ่ถึง3 นาทีครับถึงแล้ว ในกล่องพี่น้องเห็นบ่ขาวๆนี่ครับนั่นคือสีของฝนนะครับเด้อ มาถึงแล้ว อ้นเปิดกล่องไว้ก่อนอย่าแนมบ่เห็นกันมื้อนี้มา3คนนะครับมาเท่านี้เลยคนน้อยๆนี่ พี่ เขาใส่แหไว้พี่ครับนี่อยู่ใกล้เต๋ออยู่เขาสิไล่ป้ายจากสีละไปอันนี้คือหวยครับเด้อมันนี่ท่วมหัวแล้วครับท่วมหัว แต่มองด้านข้างที่พากันยางมานี่คือเพียงเขา นี่คือระดับน้ำครับ มารอลุ้นเบิ้งมื้อนี้ครับไล่ป้า3คนพาพายุฝนจังซี่ครับเด้อสิเป็นจังไดโอ้ยครับพี่น้องครับมีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ที่เห็นทั่วๆไปนี่คือเป็นปลาตองนะครับเด้อที่บอลขึ้นได้เห็นอยู่นั่นคือสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวรอลุ้นไปเรื่อยครับเกิดยังขึ้นผมจะอัปเดตให้เบิ่ง
ตีนเจ้าดี
มื้อนี้ทีมน้ำตื่นเฮานะครับบ่มีหอดเกียวนะครับเด้อ บ่ได้เอาเกียวมาใส่ปากได้กัดครับพอปากกะสีน้ำเอาปากกัดเอา เอาเกี่ยวกัดเอาครับ โอ้ยทีมงาน
มาสามคนเด้อมื้อนี้
เฮ็ดทั่วที่ทั่วแดนไปสละพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้มาสามคน
อ่ะเดี๋ยวปีนเบิ่งก่อนเลยครับ
บ่พ่อ
ถ้าสิได้ปีนแค่น้อยๆนี่ครับนี่กระเถิงแหเหรอ เฮ็ดเอาง่ายๆครับ
คนคะแนนนะ
ยังไง
มาสองคนพอจ่องจ่องเฮ้อ
อิหยัง
ตกใจเบิ่ง
โอ้ยงู หน่อย ตาดึงงูทั้งแห
เอียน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 
เอียนบ่อันนี้ตาหางไปแบบมัน
ใช่หามึง
เดี๋ยวคนหน้ากากตกใจนำแน่ๆอีกละ
อะไรอีก
เอียนอีกแล้ว งูอันนี้งูบ่จับ
ไปพ่อดูเว้ย
บ่มีเลยครับก้อนแรกครับเพิ่นว่าปลาส้นเพิ่นละครับนี่
ส่วนดัก
ปลาสูตร
นี่ครับมาถึง
นี่โอ้ยได้ไง แต่ว่าได้ปลาสลิดบ่นี่ครับได้เจิมกระสร้างเฮาเป็นปลากระสูบนะครับเนาะ อ้นอยากให้พี่น้องเบิ่งคันนี้ครับ โอ้โห
แหล่ไปแหล่ครับ
อันนี้คือฝาห้องพานั่นมาเลยครับเด้อไหลมาเลยครับก้อนนี้แหละครับนี่ก้อนนี้ละนี่สีมาถึงตะเฮานะครับเด้อ โอ้โหกลางพายุเลยครับ เอาหาปลากลางพายุ เอ้าได้เจิม ใส่กระสังแล้วครับเป็นปลากระสูบกับปลาสลิด เปิดประเดิม <laughs> โอเค โอ้ตอนนี้ลมแห้งนะครับเด้อลมกับกล่องขอไปครับผมพยายามเอามือบังไว้อยู่ เอา บ่ได้ลุยปอดได้ปีนหน่อย
นี่ยังเกิดขึ้นแล้วก็ไฟ
นั่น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 เอาซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อนลึกๆซ่อนลึกๆนี่นี่นี่โอ้ยปลาจนปลาจนปลาจนโอ้สอดแท้เมื่อกี้ ปลาจนปลาจนเห็นเหรอ สิจับแล้วเมื่อกี้ นั่นสอดทองเลย ครับพี่น้องครับเดี๋ยวตอนนี้สิไอ้เพิ่นปิดแหนะครับเด้อ มาเบิ่งครับตอนนี้กำลังลงไปแล้ว โอเคครับ ปิดเรียบร้อย เบิ่งหมกจอดข้าวกัน
เบิ่งยับต่อเดี๋ยวเอาออกจากต่อ
เอาเด้อเอาดังออกเด้อ ดังออกจากกันเด้อ ดังออกยัง ออกบ่ดึงให้ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ปิดแหแล้วครับ ถ้าเบิ่งว่าบักไงสิอยู่บ่พี่น้องเราลุ้นไหมครับเด้อตัวที่แบบมีใส่นั่นสิเฮาสิสามารถตุ่มเข้ามาได้บ่
เบิ่งสิมาต้อม
แต่ตอนนั้นมันก็บ่อนนี่ดอกครับ
บ่อนอยู่แต่ว่าตัวให
เวลาเฮ็ดเอาที่แท้
ญ่สิทันมันบ่
ตอนเฮ็ดเอาที่แท้สิมาบ่
ได้อยู่บ่ตัวนั้น สิมาบ่
ตอนนี้เฮามางมาไกลสิเบิดแล้วครับในสำหรับในแหนี่ แต่ป้าก็ยัง
สูนดิ
เงียบไปเลยครับตอนนี้พวกปลาอีไทยปลายังเห็นอยู่ครับแต่บักต้นใหญ่นะ
เอาใส่ไปกันใส่มัน
ต้นใหญ่นั่นคือจะเงียบดีแท้บ่เห็นสู้เลยนะครับเด้อต้นใหญ่นะตั้งแต่พุ่น แต่ไปไทยปลายังนี่มันก็สู้อยู่ครับสู้อยู่เรื่อยอยู่ นี่อันที่เฮาออก มาครับตอนนี้ปิดแหแล้วครับบัดนี้เฮาจะได้ลุ้นกันแล้วมันใส่วิธีการงมครับเดี๋ยวจะอัปเดตเบิ่งตอนนี้เฮาได้ปลาอีไทยจากโต นี่ครับ
มันจะได้ก็ได้ที่มัน
อีไทยเฮาได้หลายเติบอยู่เด้อครับเด้อ
เป็นสูนเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้ออกก่อนเอา
อยู่กลางแหเว้ย
แม่วางนี้
อยู่กลางแหเว้ย
บ่ได้ออกได้บ่เนี่ย
หยัง ป้ามันอยู่กลางแหเดี๋ยวมันออกก่อน
ปลาไทย
ปลาไทยดิ
ไล่มาผีบ่
อ่ะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ยำกลางแหก่อนเพราะมันออกไปมันเอาง่ายคนหน่อย
ไล่ออกมาข้าง
บางเทื่อฝนติดหนากองน้ำติดหนากองคอไปนะครับเด้อพี่น้องเด้อบางเทื่อเสียงมันอู่ไปคอไปครับ
ๆนั่นละมายำกลางแหก่อน ยำกลางแหป้าจะเอาง่ายคนหน่อย
เนื่องจากมัน
ๆยำให้ป้าออกไปทีให้มันจม
ปลาสลิดแล้วนี่
กลางออกไปข้างนอกตัว
สามารถเอาไว้นี่ก่อน
เพราะสันเท่าเอาอย่าง
แทงตีนออกเลย
พูดป้าชื่นดู พูดนี่คือป้าหน่อย
แต่ปลาใหญ่นี่คือจะเงียบนะครับ
ปลาใหญ่คือบ่ทันเห็นเนาะ
นั่นดี ไปเอา
แหสูน ไปไทย
อีไทย
สูนอยู่แต่แหพุงเลย
ปรุงเล่น
ต้องยำทั้งกลางออกก่อน
โอ้ย ปลาดุกว่ะดูคือปลาเสียมนี่
ไป
เสียมหน่อยวะปลาเสียมมั่ง
มันข้างๆจะนำเนาะ
อุ้ย
บ่เห็นมันต่ำติดกัน
อุ้ย
ตัวใหญ่บ่
ของไป
คอบ่ ไปแล้วบ่
เดี๋ยวอุ่นอู้มีแต่ป้าเหรอนี่มาเอานี่ทั้งไทยมีแต่ป้าเบิดละนี่
กล้องกันอยู่หันละ
นี่บนนี้เผาอุ่นเหยียบแซวอยู่นี่
อู้
ฮะนั่นตีอุ่นตัวใหญ่เลย
ปลานิ่นไง
นี่อีกแล้ว
เออได้แล้วนี่
โอ้โห
เหยียบอยู่นี่
เอาเลย
จับเดี๋ยว
เอาสู้ๆเลย
บ่แล้วจะมาจับเบิ่งติเดี๋ยวจะจับเบิ่ง
จกปากมัน เอ้า
บ่ให้
จกปากหรือจกตา
บ่ ฮะ
จกปากหรือจกตา
จกตาเดี๋ยวจกปากเขาไปมันจะมีข้างบ่นี่นี่
ระวังได
คือบุรุงตอกนั่น
นี่มันตีนก่อยเอ้า
จกคือบุรุงตอกเลยจกปากมันเลย
นี่เหยียบบ่
โอ้ยอุ่นว่าแต่ปลาคอใหญ่อุ่นก็สิบอกเพิ่น
ขี่บ่ เห็นบ่นั่น นั่นละ
ป่า
อุ้ยนี่ อีไทยเนี่ยอุ่นนี่
อย่าเห็ดกูเด้อ
ระวังไดอู้นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
ไอ้ดีเลย แน่
ปะนี่บ่
บ่ฮู้คือกันเด้
ไอ้เหยียบยุนมาตอนนี้
เออ
น่าจะอีกตัวนึงครับพี่น้องครับอีไทยก็ยืนในอุ่นนี่ตีนนี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มันสิมุดเอาก่อนจังหน่อย
เดี๋ยวตัวนี้เป็นปลาหยัง
จกปากเด้อ
มุดจมบ่ละวะ
เดี๋ยว เอาตัวหน่อยกันบ่
เดี๋ยวก่อน
อีหยังก็ได้จกปากเลยอันไหนก็ได้เอาเลยผู้ใดได้ก็บ่ผู้ใดได้ก่อนก็บ่เป็นหยังเอาโลดเออ
สิมุดจมบ่เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวก่อน
จกปากเด้อ
เดี๋ยวก่อนมันพลิก
แท่ง
อุ้ย
โอ้ย
นี่ครับอารมณ์หนีมากเลยครับเด้อปีใกล้เขาสัมผัส
ตาย มันจะเฮ็ ดกูแน่นี่อันนี้บ่มาจังได๋
ตัวนี้ปลาจ้อน
ปลาจนโอ้โหอุ่นไปคุณเหรอ
เดี๋ยว โอ้ยมันยังแห้งอยู่เว้ย
นี่
โอ้ยมันแห้งได้อีทิศ
มันปัก มัน
ตัวใหญ่ได้
ปักเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ซ้ำเกี่ยวอยู่มันนั่นน่ะ
เกี่ยวซ้ำมือนั้นแล้ววะ
เวลาทำ
เจ้ามาเหยียบไว้ข่อยจะมุดลงไปจับเอาก่อน
อุ่นปล่อยไปไทยเหรอเด่น
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เพราะว่าข่อยมุดลงไปมันบ่จมหรอกมัน
อุ่นปล่อยไปไทยเหรอเด้
ป้ามันลอยขึ้น
ปิดก่อนเด้อปิดกระซังน้ำ นี่ครับตอนนี้ปลาจนมาก่อนครับ โอ้ไหลมาอุ่นว่าแต่เป็นปลาโดเลยอุ่นบ่ปากก็คือ
อุ้ยมึงอย่าเฮ็ดกูแห้งหลายเด้อ
เดี๋ยวเอาขึ้นน้ำพึ่งนี่ ว่าเหรอ
เจ้ามาเหยียบไว้ในตีนข่อยก็จะมุดลงเอาถูกตีนเจ้าให้เจ้าถูกออกเด้อเจ้าเหยียบว่า
มันเกินน้ำเขาไม่อุ่นขอไปเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อฝนตกเปียกครับอุ่นบ้างไว้เนี่ยจักสิเอาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นมึงปลานี่ตัวนี้สิใหญ่ซ้ำใดครับถ้าพี่น้องติดตามแต่วันตัวนั้น2 โล 8เกือบ3 โลนะครับเนาะเอาเบิ่งตัวนี้ซ้ำใด
อุ้ยบ่ได้หรอก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ โอ้ตัวใหญ่ขากอยู่แต่ว่า
โอ้
จับบิด
ใส่ถุงใส่ถุง
ฮะ
ใส่ถุง
โอ้
กูท่านจับ
เนี่ย
เดี๋ยวครับ
ไปยังเดี๋ยวไปยัง
มันคือจังแห้งเขาเถอะ
จกปากดิ อย่าเปิดแห้งเลยตัวไม่จอกนี่
ปลาเก่งเดี๋ยวก่อนปลานิ่น
โอ้ มันปักเข้า
ได้นะครับพี่น้องครับเอาถุงเที่ยวเด้อ
เฮ็ดจังได๋สิเอาใส่อีหยังบัด
เอาใส่ถุงเที่ยวเลย
เดี๋ยวเอาทั้งมึงเอาลุ่นด้วยกันเอาถุงเที่ยวอันนั้นถุงเที่ยวนั่น
เอาถุงเตี้ยวมา
ครับตอนนี้อาจารย์เหรอจกปากมันวะ
เออ
โอ้จกปากบ่มีปัญหาครับวันนี้
ไปบ่รอดอกงานนั่น ให้มันดีนมึงมันดีนมันข้างขาดจังล่ะ
ตั้งๆเด้อ
ไป
<laughs> แต่เบิ่งเขาสิไงเสมอบ้านบ่ เอา1 2 3โอ้โห สุดยอดดูครับบ่ใหญ่ปานใด
ใส่หางบ่
บ่ใหญ่แห้งปานใด
มันใหญ่แค่ปานใด
เดี๋ยวนะ
ข้างเงียงข้างเงียงในมือข่อยนั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
จับไปสั่นละ
จับไปก่อนเด้อจับไปก่อนเด้อ
โอ้ครับเฮามาหมองเก่าเลยครับเด้อพ่อป้านิ่มเสยครับ
จับไปก่อนเด้อเดี๋ยว
บ่เสียว่าสิมีปลานิล
<laughs> โอ้โห
ได้แล้ว
โอ้โห
ได้
สั้น
เรียบร้อยมัด
แล้วล่ะ
เรียบร้อยครับ
นี่
คือป้านิ่มนี่บ่
ปลานิล
ปลานี่นี่นะ
เนาะคือป้านิ่มนี่บ่ที่ว่า
ปลานิลบ่เฮ็ดแห้งๆ
ต่ำเฮาเนาะ
บ่อน มันสิแม่นบ่เนาะ
ต่ำตะเฮา
แต่ว่าเวลาเอานี่ออกบ่ซูนพ่อเถี่ย
ต่ำแห้งเด้ เพราะว่าบ่เป็นต่ำตัวนี้
ครับพี่น้องครับปลานิ่นนะครับเด้อ นี่เฮาว่าแต่ปลาชะโดบ่ครับแต่เอาเห็นมันบ่อนนะครับบ่อนใหญ่ๆ
เอาใส่หยัง
เบิ่งติแล้วครับนี่
ขายปลาไทยอยู่วางไหน
โอ้โห แดงเลยครับตัวแดงเลย โอ้โห
มันสิไปใส่เสีย
ใหญ่อยู่ครับแต่
ใหญ่เติบอยู่
บ่ทอเมื่อวาน
บ่เท่ามือนั่น
บ่ทอเมื่อวานดอก
บ่ทอมือนั่นเด้อ
บ่ทอมื้อนั้นดอกครับ
ปลาไทย
ไทย
ไทย
งามเลยครับก็ต้องปิดก่อนจ้ำแห้งก็ได้
งาม
ปิดเข้าไปสิพ่อ แต่พนเอาตัวใหญ่ตัวนี้เอา
ไทยเรื่องใด
ใหญ่ทำไดตัวใหญ่ใหญ่
ไทยใหญ่เติบอยู่ครับ
โอ้โห
ใหญ่เติบอยู่ครับ
ปลาสลิดกับตัวใหญ่
เต็มมืออยู่เด้อโอ้ตัวใหญ่
เดี๋ยว
โอ้ยใหญ่อีหลีตัวนี้โอ้ยสลิดก็ใหญ่
สลิดก็ใหญ่
สลิดนี่
นี่ตีนอ่อนเลยต้องขาใส่นี่
เดี๋ยวก่อน ไปไทยนี่แล้วตั้มเขาตุบๆเลย
ไหนวะ
เดี๋ยวตัวนึงตัวหน่อยอันนี้
บ่
ไปทางใด
เนี่ยอ้นมันไปอย่างนี้
อันนี้ป้าน้อย
อ้นโอ้อ้นปลาสลิดอ้นปล่อยนี่แล้ว
คือขึ้นปลาสลิดเอาไว้ก่อน
เอาแมงมุมมาใส่นี่
เอาไปไทยก่อน
โอ้ย
ตัวหน่อย
มันสิเหงา เดี๋ยวก่อน
อ้นปลาสลิดอ้นจะไปไทยดิต่อไปต่อมาเป็นปลาสลิด
โอ้ยโป่งเลงอยู่เว้ย มันไปเร็วครับ
เอาไว้สักหนึ่งก็ได้
ตัวนี้สำเร็จไปไทยเฮา
บอกรุดหรือบ่
นี่บ่ลงให้ก่อน
บอกน้ำไถ่แฮนี่คือมันดินแกนนะครับเด้อ
นี่หนึ่งเหยียบ
ดินแกนเฮาจับปลาได้ไงอันนี้ดินโคลนแนวนี้หาปลาอย่างแห้งครับ
โอ้ยปุ่มปูดเลย
เนี่ย
ตุ่มปวดเดี๋ยวก่อน จับได้อยู่แต่ว่าหนูหาไป
ตอนลงสองคนครับ โอ้
อีไทยเหรอ
หมอ อันนี้อ้าวกับอีไทยกันครับนั่นพี่
ไทยได้
เอ้ยคนหาที่แหก็บ่เห็น มันเกี่ยวม้วนไปเลยบ่
หมอ
บ่มันเลิกแห้งตีนแห
มันเลือกทันละตามมา
ตีนแหก็พวก ก็สิถึง8สั้น
นี่ละปลาไทยมันอยู่สิละ อยู่บนโพนสิละ
ไปไทย
เออไทยไงครับ
แม่ใหญ่อยู่
ไทยไงไทยไง
ยังว่าเต้างามยังวะ
เหยียบลุดปุดปัดไปนั่นก็ตัวใหญ่อยู่นี่
แต่บางมีปลาคอตัวหนึ่งเด้อ
อยู่แถวนั่นล่ะ
ขอเอาขึ้นแล้วตัวหนึ่งว่า
มัน บ่
โดนเติบแล้ว
เนี่ย
อันนี้ทั้งทั้งตีนอ่อนนี่
ปลาหยัง
โอ้อยู่แต่ต้นนี้
อุ้ยสองตัวตัวนี้
นั่นตีมันดีดดอดอยู่
นี่ปลาเออเนี่ยนั่นตัวหนึ่งนั่นเออนั่นเออนั่นตัวหนึ่งทั้งนั้นตัวตึงๆเอาสีไว้ให้
เนี่ย
มีตัวหนึ่งอยู่พุ่น
ตัวนี้
อ่ะมาคนละตัวมานี่ตัวหนึ่งอยู่นี่
ป้าหยัง
นี่อ่อนตัวนี้ตัวนึงอ่อนตัวหนึ่งนี่บ่เกี่ยวกับเพื่อนเลย
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนี่
หมอได้หรอ เนี่ยมันจะเปิดป้าอ่อนออกเลยนะ
บ่ได้ตัวเบ้าลอย
โอ้ เอามูนังมาได้หายใจเก่าเรียกกูด้วย
ตัวเบ้าลอย เดี๋ยวก่อน
นี่ไทยโนนนี่เหี่ยวอยู่นี่
เดี๋ยวเหยียบไปเด้อ
นั่น
โอ้นี่สองตัวเอาตัวนี้ตัวก่อน
น่ะเออนี่
เอาไทยก่อน
มีตอนนี้มีแต่ไปไทยเลยครับ
อยู่ในตีนก็มี ไทยเด้อครับเด้อมี
เออมันเปิดเอาเลยทั้งนี้ต้นนี้มันเปิดเอาเด้อครับเด้อ
แต่ไทยเด้อครับ
อันนี้ก็เอาอยู่
ยกเนื้อต้น ยกเอาทีหลัง
โอ้ย
ทรมานแฮง ดิ้นโลม
เอา
ไทยเยอะ
นั่นอีไทยครับ อีไทยดีหลายเด้
ไทยหลายอยู่ทั้งหลายอยู่
ไทยหลาย
อ้นเหยียบอ้นปล่อยอ้นเหยียบอ้นปล่อยอยู่
อันนี้ดิ้นปวด
ปวดเป็ดเนาะ
ปลาคอที่อ้นเหยียบถือน่าจะไปทางไทยเลยครับบ่ใหญ่ไปไหนเด้อครับประมาณแขนนี่แหละ
ปวดเป็ดเนาะ
เปิดไปเลยแล้วก็เหมือนอ้นมุ่งว่าอ้นเหยียบปลากาคือเหยียบปลานิ่นนะครับเด้อ
ป้าหยังเนาะครับ
มันแทงตีนอ่อนแล้วมันแลนไปเหรอ
อะไร
มันคืออยู่โลกเถอะเว้ย
สันอ่อนถือแทงฟรีเลยเด้ แทงตีนอ่อน
ต่อมาเถอะ
ครับตอนนี้ลงสองคนครับ แต่ทางเอาอีไทยครับ
ไทยเลยครับ
โอ้
อยู่โลกแค่
ไทย
แต่เล่นล้วนนะตัวนี้
ไทยล้วนๆเลยครับ
มันจะไปไทยอยู่รอหันนี่
เอาให้เต็มในกระสังหน่อยนี่ <laughs> ปลากลมๆนี่ปลากลมๆนี่เต็มเร็วครับสำหรับปลากลมๆนะครับเนาะ มันบ่คือปลาตอง แน่ อันนี้คือหนาแฮ
โอ้ยแปดสั้น
อีไทยครับ
ขนมเส้นด่าง
เฮ้
แต่อีไทยเลยครับเลย
ยังสี่ตัวไอ้เต็มไหนก็สั่งนี่ มันดึงเหี้ยแห้งแต่ว่าก็ดึงสะเทือนสะเทือนมาพี่
ยำแม่สอนกันหลายสั่นฮะ
เอานี่เอานี่ เจ้าหางขาดเบิดแต่บ่นี่นี่อีไทยโนนตัวหนึ่งนี่
รอจนมุนที
มาโนนเดียว เอ้านี่ในปลายตีนกันนี่นี่เออนี่แหละ
อู้หนีไทยไงคือ
หมอยไทยไงบ่นี่ในปลายตีนโนนนี่
นี่แต่ป้าใหญ่ <laughs> หมูนี่ป้าน้อย
มานี่ต้มหน่อยมา นอนเปียอยู่ อีไทย
เก๋เลย
มาอีไทยไงพนะเอ้า
บ่มันเก็ดหลอนบ่เลย
<laughs> ตัวงาม
บนเฮ็ดหมอจะเก็ดหลอน
ตรงงามเลย
เฮ้ยมันอยู่ เลือกเนาะกระเหยียบมันซื้อดิ อยู่นี่หลายตัวอยู่หมองนี้เป็นดินโคลนนะครับเด้อ
โคน
ป้าได้มาอยู่นี่นี่ไปแล้วนี่
วาง ไปไป
นี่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 อยู่แล้วนี่ นี่นี่พาตีนโอ้นี่นี่ยุ่งนี่นี่
ไป
เดี๋ยวนี่นี่พาตีนโอ้นี่นี่เหยียบไปแล้วนี่ เออนี่แหละขานี่แหละ นี่นี่โป้เด้อ
โอ้ยป้าหลายคักอยู่เดิ บ่ได้หน่อยดิ เดี๋ยวมัน ไปทางใดอยู่
นี่ อะไรล่ะ นี่นี่นี่โมเมนต์เฮ็ดเนี่ยคือบ่จับป้าบ่แต่ป้านอนซื่ออยู่นี่ แม่มันคือจะบ่จับป้าเพิ่นได้ต้นไม้บ่ คนนั้นเพิ่นได้ต้นไม้เด้นี่ ในป้าอ่อนคืออยู่ซื่อ
โอ้ยอยู่เลิก อยู่เลิกแห้ง
มันเลิกแห้งยังมัน
ๆนี่ เอามาสองเลยดิป้าอ่อนอยู่ซื่อๆอยู่นี่
มันอยู่เลิก
ปรุงเลง
บ่แม่นแฟนตัวไหนมานี่
ฮะ
นี่มันเหยียบอยู่นี่คือเก่าอยู่นี่
แน่คนละโต้
เอาขึ้นมาตั้งสองตัวเอาก็มาอยู่ป้าอ่อนคืออยู่ซื่อๆอยู่
บ่
นี่โป้เลยนี่โป้นี่โป้เลย
ไป บ่
เป็นหลุมไปจับต้นไม้มาเอามาตั้งสองตัวบุญ
ป้าหลายแห้งที่ว่าตรงเลงตรงเลง
ได้แล้วครับเด้อ เมื่อกี้บางอย่างห้าครับพี่น้องครับโอ้ยก็ว่ายี่อ้วนเหยียบให้แล้วมันคือยังอยู่ซื่อๆอยู่
เราไปเอาตัวใหม่
ไปต้นไม้มาขึ้นเอามาตั้งสองตัวบุญ ตัวเดียวกันเนี่ยหน้าขึ้นทั้งสองโอ้ เอาตัวนี้แหละของมันเหยียบไว้ให้โอ้
คนละโต้
ตัวตัวปอนนั่นกันเลยตัว
แหทั้งพุ่นเลิกแห้งที่รัดมันเหยียบ
โอเคใช่แล้วครับ
มันไปกล้องกันไว้ทั้งพูด
สร้างมา
นี่มาหาอุดิกละ
ก็มันได้
เอานี่นี่ไทยอีกแล้วนี่
เฮ้ย
นี่อยู่ทาเกาเลย
มองได้
นี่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 ขาใส่ นี่ละแบบเกาเลย เอาเรียบร้อยครับ กะตัวนี้ใส่กลางๆนะครับเด้อ โอ้เมื่อกี้บางอย่างห้า <laughs> มันก็ว่ามันเหยียบให้เคยบอกเอาเถอะนี่นี่มันเหยียบอีกแล้ว
อยู่ในขี้โพนเนาะมันจะไปได้
นี่มันเหยียบ ได้อีกแล้วนี่
โพนนั่นมันหลายโพด
ขี้โพนอยู่หัน
เนี่ยไปใส่เรา
มันกัน
ไล่ไปมึงสิ
อะไรมา
เดี๋ยวนะไปแล้วไปเดี๋ยวไปมาแล้ว
เดี๋ยว
ไล่มันออก
ไทย
ไปหันละไปหันละเห็นมั้ย
นี่บ่ เดี๋ยว
อีไทยกัน
ไทยกันบ่
มันป้าหยังเว้ยแลนเว้ย
ป้าไปอยู่ว่ะใหญ่บ่
เหมือนปลาคอมีปลาคออยู่ตัวหนึ่งอยู่
ปลาขอบ่
ปลาคอบ่
มันจวดอยู่อันที่อ้นบอกกัน
มันก็สิคืออยู่ดอก
แน่ไปใส่เหรอ
เดี๋ยว
โอ้เหยียบอยู่เดี๋ยวบังหัน
หาบ้าง บ้างเป็น
ปลาสวยป่ะ
ก็ใส่
ปลาสวยซ้ำ
เอาไว้ก่อน
ป้าสลิดหมอที่รัดบ่เอา
ตัวใหญ่ก่อนเฮ้ย
ป้าสลิดอยู่นี่บ่เอาบ่
เนี่ยตีนแหอยู่ใส่ยี่นี่ คือบุ้งบุ้ง
บ่แม่นข่อยบ่เห็นปลาสลิดข่อยเอาเบิดล่ะอุ้ยนี่ดีเด้อ
ฮะ
นี่นี่นี่ เฮ้ย
บ่มาถึงบีเด้
นี่ดีเด้อ
น่าครับได้ละต้นนี้แหละอันที่วันไรๆกันมาเหมือนกันครับ
ตีนเป็นสนามพันคนด้วย
ตั้งถ่ายเฮียว่าตรงห่วงละหลายแท้ละ <laughs> ตัวนี้แหละประมาณนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
เออ
แกนอยู่ที่แกนผมไว้พูด
ชนิดเดียวเลยครับตอนนี้ครับ
ชนิดเดียว
ชนิดเดียวเลยบ่มีอันอื่นขึ้นเลย
นี่แต่ไทยอย่างเดียว
มีแต่ไทยอย่างเดียว
ปลาคอที่อ้นเหยียบไว้นั่นว่าหันกะบ่ทันเห็น แต่เบิ่งผู้ใดสิเป็นคนใดนะครับเด้อ แต่ตัวที่แทงตีนอ่อนจะหมูว่าเป็นปลานิลหรือปลากา
มีแต่ไทย
มาแล้วครับเรื่อยๆเลย
มีแต่ป้าอีไทย สำหรับป้าสลีก็ได้สั่ง
สลิดเอามาเลย
มันอยู่กลางแหเนี่ย
แล้วก็เหยียบไปพอคือเขา
แล่นไปแล่นมาอยู่
มันจะได้เหยียบไปพอคือเขา
บ่น้อยแล้วใหญ่เติบจริง
มันอยู่กลางแหดีกว่าสิสั่ง ก็คือบ่
อยู่กลางแหเลยบ่ ไหลๆออกมาพี่แล้ว
มันเหงาเลยมันอยู่กลาง
ไหลออก กันเป็นปล่อยมันแล่นออกมาเลยแหละ
ไป
นี่
ใส่เบิร์แล้วฮะ
ว่าหยังปลาคอหน่อยบ่
เนาะ มันเหยียบร้อนบ่หน่อยเด้ มันว่ามันประมาณแขนอยู่เด้ นี่เพิ่นเอาประคอนหน่อยก่อนนะ ลงสองคนนะครับเด้อมึงนี่ เอาปลาสลิดพุ่น
ปลาสลิดตัวใหญ่ๆเพื่อ
ปลาสลิดปลาคอให้
ปลาเจนเนาะ
<laughs> เจอหน่อย
โอ้ย
จนได้
มองน้อยใหญ่กว่านี้อยู่ มันก็บอกขี้ไหลซ้ำนี่ดอก
ปลาตัวนี้บ่เร็วๆฮะ มันตั้นตัวเล็กตัวเล็ก
แห้งเด้
บ่แม่น
ปลาจนก็แห้งคักคือกันเด้ปลาจน
มันหน่อยโพด
ใหญ่เลยเด้
บ่
เออ
ข้างใดอยู่ข้างใด
นี่ข้างซ้ายอ้นเจียวสองข้างข้างขวาปลาต้องน้อยข้างซ้ายปลาต้องอีไทยใหญ่เอาตัวไหน <laughs>
พี่บ่ข้างซ้ายทางพี่บ่
เอาตัวนี้ก่อน
มันก็เลือกอีไทยใหญ่แล้วเนาะ
นี่บ่
เออนี่เออ ใหญ่เลยเด้
เอาตัวนี้ก่อน
นี่ครับเรียบร้อยครับ มันก็เลือกเอาอีไทยใหญ่แล้วหน่อยเลือกเอาตัวหน่อยมาเสียว ตอนนี้ปลาตองนี่โอ้ยกาสีเลย ตัวใหญ่เด้
มันบ่น้ำบ่จมมันเอาขาขึ้นไว้
ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เลยครับอ้นเหยียบๆในน้ำแล้วเขาเนาะแต่เบิ่งสิใหญ่ซ้ำใด
มันพี่อยู่บักที่รัด
ให้โพใส่
โอ้ย ป้าสลี
ฮะ นะฮะตัวใหญ่ยังว่ะเต็มฝ่ามือ
ไง นั่นละ
มาปะตองหน่อยมาแล้วเด้อ
คุมบ่อยู่บ่ทันมันเร็วโพด
บาบ
อ้าว
โอเค
นี่โอ้นี่ปะตองหน่อยออกมาแล้วแน่นี่ ฮะเหยียบอยู่ป่ะ
คือสู้ๆ
อ้าว
ไป
นี่แหละนอนปีเลยล่ะนี่
วางไหน
นิ้วเอานี่โป้จีเขาเออนี่ละนั่นละเห็นไหม นอนปีนี่ต้มเลย เฮ้ยนี่ตีนนี่เออนี่
หลายตัวอยู่เด้มัน กดแป
เออนั่นละ
ปล่อยเลย
กไปอยู่ห้องยำหาบ่เห็น
เออ ปะตองหน่อยซ้ำปลาสลิดนี่ อุ้ยอีไทย
บ่เห็นทาง
ไปละ
คือบ่เห็น
เดี๋ยวนี่นอนเป็นหีต้มเลยเดี๋ยวอีไทยไปนี่อีไทยอยู่นี่นี่
มา
ตัวนี้บ่
ปืดเลยวะ
ตัวนี้บ่โอ้
โอ้โหแล้วมันปืดไปเลย
แถวนี้ยังปรุงเลยอยู่
ไอ้ปืดๆอยู่วางเลย
แถวนี้เท่าเหยียบบอนจมมือแต่เราด้วย
นี่ถึงแล้วนี่เรียบร้อยแล้วเห็นบ่นี่
ไอ้ อยู่ใส่ข้างไหน
นี่ ข้างใต้นี่
มุดเอา
เออ เรียบร้อยครับไปไทยนะครับเด้อ กดที่มาปลูกหัวเพิ่นพอดีเลยขาขึ้นอีกแล้ว ขามันขึ้นที่ละสองขาเลย อีไทยครับ
ไทยไง
นี่
ใหญ่เติบเด้อ
มันปึดไปเลยยังวะ
มันเร็วแห้งอยู่ว่ะ
ยังแห้งเสือเอาอีไทยเอาอีไทย
ยัง หลายอยู่สั่น
อีไทยยังแห้งเสือเอา
หลายมันสู้หลายอยู่คุ้มมันบ่ทันอยู่
หาเบิ่ง ปวดเป็ด มันปวดเป็ด
จับโดนล่องเขย่ามัน
พี่น้องครับกะสิมีประมาณนี้นะครับเด้อ เอาหาอีกรอบนึงแหละกะ บ่ได้จากหันเท่าใดดอกก็ได้มาเติมตัว2ตัวเท่านั้นเองครับก็คงสิมีเท่านี้มื้อนี้ปลาอีไทยเป็นพระเอกอย่างคักเลยครับเรียกได้ว่าเกือบสนิทเดียวเลย
หาสามคนตับปู
<laughs> นะครับมื้อนี้เฮาว่าสิถือพายุบ่ถือนะครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่ท่ามกลางพายุก็จริงครับแต่ขามไปเบิดเลยพายุนี่
นะ ฝนแตกไปหน่อยนึง
ขามไปเลยครับพายุลอยขามไปซื่อๆเลยแต่ลิ้นๆมาแต่ซื่อว่าแต่สิถึกจังๆบ่แม่นครับยังโชคดีไป
อยู่ในกันยามด้วย
เอามาโซ่ๆนะ มาเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวโซ่ขึ้นเบิ่งซื่อๆครับเดี๋ยวไปเทเบิ่งข้างบนอีกทีนึงแต่นี่เบิ่งต้นก่อนเนื่องจากกระสังมันหน่อยนะครับเนาะ กระสังทีมงานน้ำตื้นกับประมาณนี้ครับ
มันอยู่เลย
ทีมงานน้ำตื้น
กระสังทีมงานน้ำตื้นมันก็ว่าใหญ่คักเป็นกันเลยนี่ อ่ะ
โอ้ยก็สั่งสองคนเนาะ
นี่ครับเด้อนี่
เดี๋ยวเสียให้บึง
อ่ะบ่เป็นหยังเอ้าไปเทดีกว่า
บ่ เอาเท่ก็ได้
มันมีไทยชนิดเดียว นะสิไปเทอีกทีนึงครับนี่ให้เบิ่งขนาดซื่อๆกระสังนี่ก็เกือบเต็มเหมือนกันแหละครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งด้านบนเดี๋ยวสิเทไปเบิ่งครับ อ๋อกระสังหน่อยนี่เทออกง่ายบ่
ต้มงาม
ปลานิ่นขึ้นมาทั้งโคกละ
มื้อนี้มีแต่ต้มงามอยู่
เดี๋ยวพี่น้องแนมมันกับมือครับ
งามแน่
เห็นเนาะมันก็ใหญ่ประมาณนี้แหละใหญ่สำนึงอยู่ ตัวแดงดีเถอะ อีไทยอย่างเดียว
ไทยอย่างเดียว
อีไทยอย่างเดียวเลย โอ้ คักคอย
มีแต่ไทยเป็นไทย
เอา ปั่นออกเบิ่งครับเดี๋ยวเพิ่นปั่นปลา
เห็นบ่
<laughs> ปลา <laughs> ปลาเบิ่นโอ้เอาเลยเอาดิพี่น้องครับนี่เบิ่งครับเด้อ ได้สำนีนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับเนาะ
นี่ละ ฝนก็ตก
พายุก็ได้สำนีนะครับพี่น้อง เอาโอเคเอาปั่นเลย
ปั่นเลยสิ
ปั่นไปหน่อยเนาะ ตอนนี้พุ่นก็ได้
บ่
ตอนนี้พุ่นก็แย่อยู่นี่
ถอนมาพี่ให้ ถอนเป็นขางนึง
สิปั้นไปไหนปั้นไปไหน
เอาเลย
ปั้นไปไหน
ปั่นนี่เลย3กล่องนี้อยู่นี่เลย
สามีจะออกกันก็ได้
ไปจนไปยังออกไปพุ่นก็ได้หรือโยนมาผีอย่างเดียวอันกองปั่นเอาหนีไปพุ่นเลย
เอาแต่ปลาไทยก่อนก็ได้
เอาไปพุ่นเลย มาปั่นปานครับ คือก็จับขึ้นบักลายนึงก็ยังไปใส่เบิด <laughs> มันไปใส่เบิด
ไปใส่เลย
นั่นดี ป้าไปใส่เบิดครับพี่น้องครับ สร้างมันหน่อยแห้ง ไปพุ่น อ้าว บ่ได้กินข้าวปลาครับอุตส่าห์เตรียมข้าวเตรียมอันเครื่องปรุงเครื่องหยังไว้อย่างดีครับพี่น้องครับ ฝนผัดตกใส่ วังตอนตีเข้ามานะครับแดดออกนะครับเด้อ
ตรงแต่เริ่มไล่จะเท่าอยู่นี่ยังบ่แดด
แล้วก็ลงน้ำปุ๊บมันขึ้นมาเลยบัดนี้ ผิดแผนเลย
ตัวนึงนั่นตัวนึง
ปลากระสูบได้2ตัวนิดหน่อย โอ้เสียงฟ้าฮ้อง เดี๋ยวป้านิ่นเดี๋ยวไปสับอยู่บ้านก็ได้ แต่จริงมีมีดอยู่ได้ เอาไหนป้าจน หน่อยจับใส่ปลาสกับปลาสลิดก็ได้
จนเดี๋ยวพูละโต
จับใส่ปลากับปลาสลิดก็ได้ตัวมันหน่อยจับใส่ตัวหนึ่ง
บ่สลิดต่างหากก็ได้
เดี๋ยวใส่ว่าง
หมอใส่คู่กันกับปลาจนหน่อยนะ
เดี๋ยว ว่าง
คู่กันให้มันเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ปลาสลิดใส่อีกตัวหนึ่งก็ได้นั่นแหละ ใส่ตัวนี้มันบ่เกี่ยวปลาสลิดใหญ่ตัวหนึ่ง
ตัวมันหน่อยบ่อยู่
นี่ครับถือว่าได้แต่ไปไทยประมาณโลนึงครับเนี่ยมึงนะ ประมาณโลนึง
มานั่นละ
มือพายุมันก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวปลานิ่นเฮาสิปั้นอีกทีนึงครับเด้อเอาหาตุ้มเก็บเลย
อยู่ก็ได้อยู่ ได้
อ้าว หยิบเอาโลดหยิบเอาเลย นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศมีประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศในห้วยครับ หม่องนี้มันบ่แม่นโซนไร่ป่าครับโซนไร่ป่าเฮาก็อยู่หม่องพูนครับต้องย่างลงไปบักอย่างไกลเลย ทีมงานนั้นเพิ่นบ่ทันขึ้นอยู่ครับเพิ่นยังลุยฝนอยู่ แต่เพิ่นน่ะกำลังสิแล้วครับ
งานนี้ยังไปเซ่
ถามคนเลี้ยงควายเพิ่นว่าเป็นผู้เฒ่าครับสองคนบ่ฮู้ว่ามาแต่ทางใด บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้บ่อยากรู้ผลงานเพิ่นคือกันครับเพิ่นสู้เฮานะครับเพิ่นสู้ตั้งแต่เช้าๆเลยเด้ ก่อนหมู่เฮาสิมาครับถือว่าเพิ่นดูคัก โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยว ก็คงสิมีประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่มาก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันมื้อหน้ามื้อนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ